เฮ้ยหางมันไปฟูทุกคน Yo what's up มาทุกคนวันนี้เราพาเข้าสวนสัตว์ปลากัดวันนี้ แหล่งรวมปลากัดทุกสายพันธุ์จะอยู่ที่นี่นะครับไปดูกันว่าจะได้ สัก8ตัวไหม ไปดูกันเลยแต่ปลารกนัดหนัดเลยทุกคนถึงเลยนุ โอเคไปดูกันเลยว่าเราจะได้สายพันธุ์ไหนมาบ้างนะครับ ไปดูกันเลยเพราะว่าที่นี่มันแหล่งรวมปลากัดเลยนะครับ มาดูกันทุกคนรวมปลากัดอย่างเดียวไม่ว่านะครับรวมปลิงทุกสายพันธุ์เลยกันที่นี่ มาดูว่าเราจะได้รัก80ตัวไหม เห็นลูกมาแล้วทุกคน มีลูก ตัวปะมันเป็นไงหมดนะ เดินไปเรื่อยๆดูว่าจะได้ไหม ดูวอดไปด้วยทุกคนว่ายังวอดไหม แหวกก่อน มีวอดไหมทุกคน เดินไปเรื่อยๆมาดูว่าเราจะได้สายพันธุ์อะไรกันบ้างทุกคน แต่ที่รู้ๆกัน หาไม่เลยฝั่งนี้ หรือว่าไม่ขึ้นทีฝั่งนี้ หรือว่าไม่ขึ้นทีประนี้ มีวอดให้สักชุดดิ โอเคเราเดินไปเรื่อยๆทุกคนแหล่งรวมทุกสายพันธุ์ของปลากัดแต่ยังไม่ได้ทีตอนนี้ เรียบร้อยเราเดินมาเทือกตกๆแล้วตอนนี้ โอเคไปดูกัน ดูว่าเราได้รับ8สายพันธุ์ไหมวันนี้ แต่แลทรงแล้วยากทุกคนหือ เพราะว่าน้ำมันเยอะกว่าเดิม น้ำมันเยอะกว่าเดิม วิ่งเข้ามาแล้วตัวหนึ่ง ตัวไม่ใหญ่ ตัวเมียไม่ใหญ่ เข้ามาเลย อุ้ยตัวเมียไม่ใหญ่ทุกคน ไม่ใหญ่เท่าไร อย่างเอา ไว้มันเลี้ยงลูก เข้ามาไหม เข้าทุกรอบทุกคน แต่ตัวผู้ ไม่รู้ว่าวัยรุ่นฉาดแล้วมั้ง ดำปืด ตัวเมียใหญ่ ไม่รู้สายพันธุ์ไหนตัวสายพันธุ์ไหนทุกคน เราก็บอกไม่ถูก หางใบพลูใบพลูไม่พลู ได้ ตัวเมียลาว เร่งมา นี่วอดทุกคน วอดของเต้เลยนี่ แต่มันน้ำมันลึก ดำปืดทุกคน สายพันธุ์ไหนอ่ะ อันนี้เขียวเขียว วอดตัวนี้ ใส่ถุงก่อน บอกอยู่นี่ ว่ารวมหลายสายพันธุ์ ไอ้หางมันไปโฟทุกคน ใส่ถุงก่อน มาคนเดียวด้วย เนี่ยทุกคน เราได้มาแล้วสายพันธุ์แรก สายพันธุ์ ป่าใต้ทุกคน นี่หาใบโพก่อนแล้ว ได้ผลเว้ยลงน้ำลึกเว้ย บึ๊บออกมาดำปืดมา ลูกมัน น้ำลึกแล้ว ออกมาดำปืดมา ไม่ปืดทุกคน เราเริ่มมาน้ำลึกแล้ว ปืดมา ไม่ปืดเว้ย น่าจะมาแล้ว มาหรือยัง ยังไม่มาทุกคนเป็นไปได้วันนี้ เป็นไปได้ไม่มาที ไปกันต่อถ้ายังไม่มา หาสายพันธุ์อื่นสักตัวดิ น้ำปืด ไม่ปืดเว้ย ไม่ปืดเว้ย เงียบหายตายจากแล้ว เราต้องลงฝั่งนี้เหรอ มาดู มีไหม ตัวเมียเหรอทุกคน เราไม่เอาตัวเมียตัวเมียมันเล็กด้วยทุกคน ดำปืดเหรอทุกคน ไอ้นี่น่าจะ สายพันธุ์แดงทุกคน นี่ออกแดงนะไม่ได้ออกปลาใต้นะ วันนี้ นี่ จับยากเว้ย มือเดียว นี่แดงทุกคน ออกแดงๆนะตัวนี้ มาดูกัน นั่นทุกคน ออกแดงไหม ใส่ถุงวะ สองเลยทุกคนมาแป๊บเดียว ตัวนี้เริ่มจะติดหางใบโพนะทุกคน น่าจะติดหางใบโพนะตัวนี้ ก็ ไปกันต่อ วางได้อยู่ทุกคน ดูว่าจะได้กี่ตัว ลวงไปแล้วดำปืดเลย น้ำลึกทุกคน คือว่าไม่ก็อยากลง เมียเหรอ เมียไม่ใหญ่ไม่เอา ไปกันต่อ เมียตีขึ้นมา ดำปืด ฝั่งนี้ต้องมีมั่งแน่เลย ไม่มี มีขี้กระต่าย โอเคทุกคน เราเดินมาถึง ตรงนี้แล้ว มาลุ้นกัน ว่าบวชไม่มีเลยเจอบวชเดียวทุกคน ฮะ อะไรดำปื้ดเลย เมียทุกคน แล้วผู้อยู่ไหนอะ ผู้มันต้องมีสิวะ ผู้มันต้องมีสิวะ ผู้มันต้องอยู่แถวนี้แหละ ถ้าเมียขนาดนั้นนะคู่ใหญ่แหละ นี่วอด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  น้ำเพือบแล้วแต่ว่า เฮ้ยผู้ไปไหน บ้าโย ผู้หายอยู่ จับยากด้วยทุกคนสถานที่ มีแต่เมีย ผู้ไม่รู้อยู่ไหน หมดตัวหมดเลย โอเคทุกคน หมายนี้เราก็ไม่ได้หางใบพลูนะ ได้สายพันธุ์แดงๆมา เนี่ยก็ประมาณนี้ อันนี้ลูกหม้อไหมอะตัวนี้ น่าจะลูกหม้อนะ เพราะว่าที่ว่าหลายสายพันธุ์ที่สวนสัตว์ปลากัดเพราะอะไรก็มาสาดตรงนี้เปทุกคน แต่วัยรุ่นก็จับเบาแล้วสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามช่องบังจ่าสตอรี่สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ